ชลบุรี เอฟซี เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือน ทีมพีทีประจวบ ผมถือว่าฟอร์มดีทั้งคู่แล้วกัน ผมถือว่าฟอร์มดีทั้งคู่แล้วกันถึงแม้ว่าชลบุรีจะ พ่ายให้กับบุรีรัมย์เกมนั้นแต่อีก3เกมชนะรวดนะครับ ชนะ BG นะครับ2เกมล่าสุด เกมล่าสุดชนะลำพูน เกมแรกชนะเทโร พ่ายทีมเดียวคือค่ายบุรีรัมย์ พีทีประจวบ ของโค้ชโจ อันนี้ จู่หัวมาดีมากนะครับไปชนะ สุโขทัย 3-0 กลับมาในบ้านกลับมาในบ้านกลับมาในบ้านโอ้ กลับมาในบ้านเนี่ยไปพลาดท่า ด้วยวิธีการเล่นที่เหนือกว่าไปพลาดท่ากับโคราชนะครับแล้วก็ ไปเยือน ท่าเรือก็แพ้เกมล่าสุดกลับมาชนะเชียงรายขวาและกำลังใจกลับมานะครับ6แต้มกับ9แต้ม เรามาดู ราย ชื่อกันเลยดีกว่า ก็ คือที่ผมเอา line up มาเนี่ยผมไม่ได้เอา line up นัดล่าสุดของแต่ละทีมนะครับผมไปเลือกเอา line up ที่ คาดว่าจะเป็น11ตัวแรกของทีมนั้นๆขึ้นมา อาจจะมีการสับเปลี่ยนบ้างนะครับ line up นี้น่าจะเป็น line up เกือบ 100% ที่พี่เตี้ยหรือชลบุรีเลือกใช้ เป็นไปได้ครับอาจจะมีการปรับเอายูบองชูออกมาก่อน ใส่สุมัญญาภูริสายเข้าไปแล้วก็ใช้ดาดิโนอาเวส อาจจะเป็นไปได้ครับอาจจะเอาเกิกฤทธิ์ทวีการเอามาพักก่อน หรือจะใส่ ใครครับชานรงค์พรหมศรีแก้วเข้าไป ในเกมนี้ก็เป็นไปได้ นะครับแต่กลางเนี่ยณตอนนี้กลางเนี่ยสหรัฐสนธิสวัสดิ์ เมื่อได้ยืนจับคู่กับกฤษดากาแมนดูเหมือนจะลงตัวการเก็บกวาดหน้าบ้านมีคนมาแบ่งเบาภาระให้กับกฤษดากาแมน ทำให้ฐานแน่นกลางปึก จังหวะ transition หรือจังหวะการใช้พลังงานในการเข้าแย่งมันก็ดูมีประสิทธิภาพมากขึ้นในพื้นที่แดนกลางนะ สหรัฐสนธิสวัสดิ์ผมว่าจะได้ยินยาวๆชานรงค์พรหมศรีแก้วสตาร์ทเป็นมิดฟิลด์ในเกมแรกๆเกมนี้ผมว่าน่าจะสตาร์ทเป็น11ตัวแรกในตำแหน่งปีก อามาดูออตาล่าน่าจะได้ลงนะครับ อยู่ที่ว่ายูบรองชูจะสตาร์ทเลยหรือว่าเป็นสุมัญญาถ้าเป็นยูบองชูสตาร์ทเลยก็จะเป็นระบบ 4-2-3-1 ไม่ใช่ครับถ้าสุมัญญาสตาร์ทเป็น 4-2-3-1 ถ้ายูบองชูลงก็จะเป็น 4-4-2 ตาม line up ตามนี้ แน่นอนครับระบบวิธีการเล่น ทีมของชลบุรีปีที่แล้วหรือ2ปีที่แล้วกับตอนนี้ต่างกันฟ้ากับเหวนะครับไม่ใช่ทีมเยาวชนอีกต่อไปนะฮะ ไม่ใช่ทีมเยาวชนอีกต่อไปแล้วไม่ใช่ทีมเยาวชนอีกต่อไปแล้ว เป็นทีมอาชีพมาตรฐานแล้วดูจากตัวผู้เล่น ก็มีดาวรุ่งผสมก็เหมือนกับทุกทีม และ ความเขี้ยวประสบการณ์ ของโค้ชที่ผมเชื่อว่าไม่เป็นสองรองใครของสะสมพบประเสริฐ สามารถพลิกเกมได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะพลิกเกมไปชนะทีมใหญ่หรือว่าพลิกเกมผิดพลาดด้วยการตัดสินใจบางครั้งอาจจะมีสุดโต่งบ้างแต่ช่วงหลังเนี่ยผมมองแล้วว่า ชลบุรีเขี้ยวมากเขี้ยวมากๆน่าจะมาในระบบ ผมว่าน่าจะมาสตาร์ทในระบบ 4-2-3-1 นะผมว่ายังไม่สตาร์ท 4-4-2 แบบนี้หรอกผมว่ายูบรองชูเนี่ยน่าจะได้สตาร์ทเป็น สำรอง เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ไม่ธรรมดา การช่วยเล่นในเกมรับมันจึงต้องมีมากขึ้น ต้องอัดกลางให้แน่นขึ้น เกมที่แล้วระบบ 3-4-2-1 หรือ 3-4-3 ของทางลำพูน ตรงกลางก็ไม่แน่นมากนักพี่เตี้ยใส่กลาง2คนกฤษดาแกแมนสารสนสวะก็น่าจะเพียงพอ เอา2คนหน้า2คนยูบองชูกับดีโนอาเวสไปกดกันหลัง3คนมันก็เหมาะสม คือแต่ละเกมแท็กติกมันจะเปลี่ยนไปด้วยระบบวิธีการเล่นที่มันต้องชนกันมันต้องดูคู่ต่อสู้ด้วย อ่ะมาดู คู่ต่อสู้ ของทีมพีทีประจวบของโค้ชโจนะ โค้ชสไลเดอร์ <laughs> โค้ชสไลเดอร์พีทีประจวบของโค้ชโจก็ ปลดล็อกนะคือปลดล็อกเรื่องของความมั่นใจของเขากลับมาคืออะไรครับ ก็ แน่นอนฮะก่อนเกมที่เจอกับเชียงรายก็ยังนอนอยู่กับผมนี่แหละอบรมคุยกันก็ไม่ได้พูดหรอก กลืนเลือดตัวเองอยู่เก็บกดอยู่เครียดนะฮะกังวล เพราะว่าเพิ่งพ่ายมา2เกม เกมที่เจอกับ เชียงรายก็ถือว่าปลดล็อก อ่ะมาดูตัวผู้เล่น ระบบวิธีการเล่น line up 4-4-2 จริงๆ 4-2-3-1 จริงๆ 4-2-3-1 เกมนี้ผมเชื่อว่าจะยึดผู้เล่น11ตัวแรกเป็นชุดนี้แหละ ใช้ผู้เล่นเกมรุก ต่างชาติทั้งหมด นะครับ ต่างชาติทั้งหมดคืออะไรครับ 4-2-3-1 ต่างชาติทั้งหมดก็จะเปลี่ยนก็เป็นแพทริกลาเชล มาริโญแล้วก็ โรซ่าซามูเอลโรซ่า3ตัว 4-2-3-1 นะครับ3ตัวบนมิดฟิลด์3ตัวเดนิสนะครับประสิทธิ์จันทุมแล้วก็ คาราบูเอ โอ้แน่นนะแน่นผมบอกว่าตัวดีแน่นตัวไม่ได้เป็นท็อปหรอกแต่แน่นนี่ใช้ต่างชาติไปคนละ1 2 3 4 5ตั้งแต่มิดฟิลด์ขึ้นไปยังข้างบนใช้ผู้เล่นต่างชาติคุ้มค่ามาก5คนผมถือว่าเป็นสโมสรที่ใช้ผู้เล่นต่างชาติโควต้าต่างชาติอันดับหนึ่งของประเทศ อันดับหนึ่งของประเทศณเวลานี้ มาดู back four ก็อดิศักดิ์หานเทพควอนแดฮี มายืนคู่กับณัฐพลมาลาพันธ์ก็ทำผลงานได้ดีนะครับกัปตัน แล้วก็เพชรรัตน์โชติปาละผู้รักษาประตูแพทริกเดโตแน่น รวมๆแล้วดูแน่นระบบ 4-2-3-1 เกมนี้ ผมพูดแบบนี้เลยว่า มันจะเป็นการสู้กันกลางสนามแดนกลางสนาม พีทีประจวบเล่น 4-2-3-1 อยู่แล้วครับกลางแน่นครับเดนิสอลูเวล่าประสิทธิ์จันทุมรวมถึงลอสซานี่คาบาบูเอ ที่คอย support แนวรุก3คน ถ้าเกมนี้ ผมวิเคราะห์แบบนี้นะฮะมุมมองส่วนตัวถ้า ชลบุรีใช้ผู้เล่น11ตัวแรกชุดนี้ เกมจะเป็นรอง เกมจะเป็นรองเกมนะแต่ผลการแข่งขันไม่รู้รูปเกมแดนกลาง ดูจะเป็นรองแต่ผมเชื่อว่าพี่เตี้ยน่าจะใส่มิดฟิลด์เข้ามาสู้ไม่ว่าจะเป็นสุมัญญาโพธิสายปุริสายนะครับอ่ะมาดู ประจวบ เกมนี้ความมั่นใจมากลับมานะครับออกไปเยือนเล่นง่าย เพราะได้1แต้มออกมาก็ถือว่า perfect ถือว่าประสบความสำเร็จแรงกดดันไม่เยอะคลายความกดดันไปแล้วส่วนโค้ชเตี้ยถึงแม้จะชนะมา2เกมเล่นในบ้าน แต่การเล่นในบ้านมันต้อง3แต้ม กับทีมประจวบต้อง3แต้ม ดังนั้นผมว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่สนุกสู้กันด้วยแท็กติก ผมวิเคราะห์ว่าเกมนี้มีโอกาสออกมาเสมอสูงมาก คือผมพูดได้เพื่อนๆน่าจะพอนึกภาพออกนะโอ้ตรงกลางอัดกันมันยิงกันลำบากแน่ๆถ้าจะมียิงกันก็ต้องมีการแลกกันละผมว่าคู่นี้มีโอกาสออกมาเสมอ นะครับเพื่อนๆคิดเห็นแบบไหนคอมเมนต์มาได้ผมว่าคู่นี้มีโอกาสออกมาเสมอนะครับ